ค่ะทุกคน มาพี่น้อง <laughs> อันล้างบักม่วงแผ่นพี่น้อง โอ้ บักม่วงหลายแฮงช่วงนี้ 3 นาที บักม่วงหลายแฮง มามาพี่น้อง นี่มะม่วง ปีนี้มะม่วงดกคักเนาะ แล้วบอกไปในภาพมันใหญ่โพด มันสิบ่งาม บักม่วงน้อย บักม่วงบ่ายโบกหั่นล่ะพี่น้อง พ่อบ้านเพิ่นเก็บมาเนาะ ก็เลย อันคั้นเฮ็ดบักม่วงแผ่นไว้ค่ะ นี่ล่ะเฮ็ดไว้ค่ะ เสียดาย ไปถ้ากินยามมันเบิดเนาะ ปีนี้ม่วงดกคักพี่น้อง
ต้นไหนนี่แม่
ต้นอยู่หน้านั่นล่ะ
มันคือได้หลายแท้
ห่วย เก็บอยู่ <laughs> เก็บอยู่เลยมันก็ได้หลายตั๊ว ดกคักพี่น้องเอ้ย จะมันสะออนเนี่ย บักม่วง บ้านข้อยเอิ้นบักม่วงน้อยเนาะ บักม่วงน้อย บักม่วงกระสอคือกันบ่พี่น้อง
ม่วงกะล่อน
บ่แม่น บักม่วงกะล่อนเป็นบักม่วง
เหรอ ไม่รู้ม่วงอะไรอะ ลายสีเขาเรียก
ไว้ค่ะ หัวพี่น้อง ไปตัดหัวบีบออก เอาแต่น้ำเพิ่นไปกวนค่ะ ถ้าแม่นภาษาไทยก็สิว่ามะม่วงกวนเนาะ ภาษาบ้านข้อยบักม่วงแผ่นพี่น้อง อุ้ย ได้หลายคักบ่พี่น้องเนี่ย พ่อบ้านเก็บมา
กว่าจะแล้วแต่ละถาดพี่น้อง เมื่อยอยู่เด้ค่ะ แต่ใช้เวลากวนอยู่นี่ก็เกือบพอชั่วโมงเนาะ กว่าน้ำเพิ่นจะหมดค่ะ อันยายหลอดเฮ็ดนี่คือมะม่วงบ้านเนาะค่ะเนาะ เป็นมะม่วงน้ำหลายค่ะ กว่าจะต้มจะกวนให้เนื้อเพิ่นเหนียวเนาะค่ะเนาะ กว่าจะหมดน้ำ ถ้าบ่หมดน้ำเพิ่นก็จะบ่หวานค่ะ อีกอย่างหนึ่ง จะตากบ่แห้งเนาะค่ะเนาะ ตากบ่แห้งง่าย ใกล้สิพอเอาแล้วค่ะ ยายหลอดกวนอีกแป๊บหนึ่งก็จะเอาแล้วค่ะ ก็ซ่างเนาะค่ะเนาะ ของแซ่บนานๆ ที ปีละเทื่อเท่านั้นแหละค่ะ ทำไว้ซ้ำมันมีเนาะ
นี่ล่ะค่ะ มะม่วงที่อันยายหลอด อันนั้นเมื่อวานเนี่ยค่ะ ที่ยายหลอดล้างประมาณตะกร้ากว่าๆ จ้ะ ต้มแล้วได้ก็ได้ส่ำนี่ล่ะค่ะ เพราะว่า อู้ แต่ว่ารู้สึกว่าหนาแฮงค่ะ หนาแฮงอยู่ แต่ว่าถาดบ่หลายเนาะค่ะเนาะ เพราะเราตากไปหลายมื้อเราก็ต้องใช้ถาดหลายอันค่ะ ยายหลอดบ่ได้เฮ็ดหม้องตาก แล้วก็จะไปตากแดดค่ะทุกคน ประมาณ 4 ถึง 5 แดดพู้นล่ะค่ะ จั่งสิได้เก็บเนาะ ถนอมไว้ถ้ากินจ้ะ เพราะว่ามะม่วงเพิ่นเก็บไว้แต่บ่ได้นาน แต่ถ้าเราจั่งสิเก็บไว้ได้หลายเดือนค่ะทุกคน แล้วก็จะหอมนำเนาะ หอมที่เราเชื่อมน่ะ ที่เรากวนนั่นแหละค่ะ